สวัสดีค่ะ Phuthita in Sweden ค่ะ วันนี้ชอบมาออกกำลังกายนะทุกคนดูวิวก่อนให้ดูวิว อย่าดูสภาพหน้านะคะ หน้าโทรมมากแบบตื่นนอนแล้วก็ มาออกกำลังกายเลยค่ะ ตอนแรก ช่อว่าช่อจะมาออกตอนหกโมงครึ่งตอนที่ว่าแฟนออกไปทำงานนะคะ แล้วทีนี้แฟนบอกว่าอย่าเพิ่งออกไปเลย เพราะว่ามันมันมืดและอีกอย่างคือมันอันตรายค่ะบนเขาเราไม่รู้ว่ามีคนมาออกกำลังกายหรือยัง ช่อก็เลยรอจนถึงเจ็ดโมง สิบห้ามันก็ยังไม่สว่างอะค่ะ ก็เลยได้ อ่ารอเดินออกมาแป๊บนึง มันก็มีคนวิ่งช่อก็เลยขึ้นเขามากับเขาด้วยค่ะ ขอโทษทีค่ะทุกคน เหนื่อยมาก ช่อเดินรอบเขานี่นะคะ เดินรอบเนี้ยประมาณอ่ะสี่รอบแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าทุกคนจะสังเกตไอถ้าถ้าทุกคนเห็นนะคะ มันจะมีควันออกจากปากช่อแล้วตอนเนี้ย ตอนนี้อุณหภูมิเราอยู่ที่ติดลบหนึ่งนะคะ อืม เป็นไงคะติดลบหนึ่งแม่คะนึงเริ่มออกแล้วนะ <laughs> บรรยากาศคือดีเวอร์ค่ะ แต่ว่าช่อไม่สามารถใส่เสื้อเหมือนคนอื่นเขาได้ เพราะว่าเราเราเพิ่งฟื้นไข้แล้วเราก็ ไม่ใช่คนที่นี่อะค่ะ ร่างกายเรากับร่างกายเขามันจะต่างกันอะเนาะช่อก็เลยใส่เสื้อแบบนี้มาเลยค่ะ หนาๆแบบนี้เลยจ้ะ ติดลบหนึ่งด้วยไม่สามารถใส่เสื้อไอ้นี่ได้ค่ะ ต้องใส่เสื้อแบบหนาๆค่ะทุกคน เดี๋ยวช่อให้ดูวิวค่ะ นั่งพักก่อนนะคะ เหนื่อย ปากซีดมาก เดินมาประมาณ สามสิบนาทีแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน เหนื่อยมาก แบตน้องช่อหมดนะคะทุกคน แบตอ่าในโทรศัพท์นะคะไม่ใช่ตัวเนี้ยเดี๋ยวพอเราใช้ตัวนี้ใช่ไหมพอมันก็ถือโทรศัพท์ไม่ได้ค่ะ เห็นมาลำบากขนาดนี้มาหาของดีค่ะทุกคน <laughs> ชอบมาหาของดี พอดีว่า ช่อวิ่งได้ห้ารอบแล้วใช่ไหมคะไม่ได้วิ่งหรอกค่ะเดินเอา ห้ารอบ แล้วช่อตานี่ดีมากเลย หันไปเจอลูกแบล็คเบอร์รี่ค่ะทุกคนช่อคิดว่าเขาหมดแล้วอ่ะ เขายังไม่หมด เดี๋ยวให้ดูค่ะ ขออนุญาตพักก่อนนะจ๊ะ ดูค่ะทุกคน ตอนนี้น้องช่อใช้มือถือเอานะภาพมันอาจจะเอ่อเขาเรียกอะไรนะสั่นๆนิดนึงนะคะ โอ้สวยมากเลย แต่เริ่มมาแล้ว ค่ะเดี๋ยวช่อก็จะเดินลงเขาแล้วนะทุกคน ปากเริ่มพูดไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเย็นมากค่ะมือมือก็ไม่ได้ใส่ถุงมือมาด้วยนะคะคิดว่าจะเดินตั้งใจว่าจะเดินมาแค่เอ่อสามรอบบนเขาแล้วก็จะลงไปพอมาเจอแบล็คเบอร์รี่แล้วก็เลยเตลิดเป็นห้ารอบไปเลยกลับบ้านแล้ว <laughs> น้องช่อขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะที่ว่ามาเป็นกำลังใจให้น้องช่อขอบคุณทุกๆคนที่มีกัลยาณมิตรที่ดีของน้องช่อนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจผู้หญิงคนนี้เลยค่ะขอบคุณมากๆค่ะ